เอย่า อยู่ยั่งยืนครับ
ช้าก่อน ช้าก่อน ช้าก่อนเพคะ ไม่ทราบว่า เจ้าพี่กำลังจะเสด็จไปไหนเหรอพี่คะ
ยิ่งแก่ยิ่งเป็นเยอะอีตัวเนี้ย
กับกูแก่กูก็ต้องทำแบบนี้แหละให้ดู
พี่กำลังจะยกกองทัพไปเหยียบย่ำดินแดนนาไทย พี่มีเวลาไม่มาก ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่มาเจ้าพี่ก็ไม่บอกผมใช่แล้ววันนี้เลยสักนิดหนึ่งนะ แล้วเจ้าพี่ก็จะไปอีกแล้ว เจ้าพี่เพคะ รู้ไว้ว่าหม่อมฉันเรวดีเนี่ย รอเจ้าพี่มานานมาก รอจน แห้งหมดแล้วเนี่ย
อะไรแห้งนะหญิง อะไรแห้งนะ
รอจน ใจแห้งหมดแล้ว มึงนี่ขี้สงสัยจัง
แล้วไปไอเราก็นึกว่าแห้ง
อะไรมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย
นะ
มึงคิดอะไร
ก็คิดว่า บะหมี่แห้ง
อ๋อ
แล้ว
หิว
มันหมีมาเกี่ยวอะไรเนี่ย
หิวบะหมี่แห้ง
เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ
ในพอดี พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่มีเวลาไม่มาก อย่ามาเล่าหรือพี่ขอตัวก่อน
ไม่ได้ ไม่ใช่ให้เจ้าพี่ไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าพี่จะไปต้องให้หม่อมฉันไปด้วย
อะไรเรวดี นี่เจ้ามองว่าการออกศึกออกสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องล้อเล่นหรือยังไง การออกรบเนี่ยก็ต้องขี่ม้าขี่ช้างอีกอย่างเจ้าก็เป็นผู้หญิง มันไม่เหมาะสมอย่าไปเลยเรวดีมันไม่ใช่เรื่อง
แสดงว่าเจ้าพี่ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้อะไร
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ช้าง ม้า วัว ควาย หม่อมฉันเนี่ย ขี่มาหมดแล้วนะ แต่เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ขี่สักทีเนี่ย
อะไรอ่ะ
สลามเนี่ย
เดี๋ยวนี้ขี่ได้แล้วพอเริ่มจะแข็งแล้ว
เฮ้ย อะไรแข็ง
ปั่นจักรยานแข็งไง
อ๋อ
เมื่อก่อนตัวเล็กขาไม่ถึงต้องเย่งเอา
คือคล่องตัว แต่นี่พูดถ้าคิดมากเลยสิ
ไปขี่คนโน้นเลย
ไม่เอาไปก็อยากขี่เจ้าพี่ของฉันไปด้วยนะไปด้วยไปด้วย
ก็ได้เลยวันดี
ฮะ
ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะไปน่ะพี่ก็จะไม่ห้ามตามใจเจ้าแต่เจ้าเป็นคนตัดสินใจเองนะ แกรออยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่จะไปเอามามา
เอาหญิงขึ้นมารอข้างบนนี่เอาหญิง ขึ้นมารอด้านบน
ว่าพระคำจับ อาชา เ
องค์หญิงแน่ใจเหรือพี่ว่าจะไปในศึกครั้งนี้
แน่ สิอยาก
โดนอันตรายนะองค์หญิง
ไม่เป็นไร เผื่อจะไปเจอพวกฝูงสัตว์ต่างๆเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวป่า
จากนี้เป็นบทบาทจากพระเอกศรรามครับพี่น้อง
ใช่ไหม เผื่อแบบว่า
ไร่รำระบำมาครับ
เปลี่ยวๆใจนะเผื่อจะมีอะไรมาแข่งสัตว์
เดี๋ยวมาตัวเดียวนี่จะขี่ถึงสองคนด้วยกัน
มันคงเป็นไปได้ยากองค์หญิงคือเขาก็ไม่ต้อง
อะไรไม่ต้องพูดมากรู้ดีนะ
ผมใช้เป็นห่วงหญิง
เออไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ผมจะไม่อยาก
ไม่ต้อง
อย่าลืมครับ22นี้วัดใหม่วงเดือนครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท และก็23บ้านสุขสมบูรณ์ครับตำบลสนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ24เพชรบุรี25เพชรบุรี26ราชบุรี27วัดโบสถ์ราชบำรุงครับตำบลโพงามสรรบุรีชัยนาท28วัดสะเดาครับตำบลแม่ราบางละจัน สิงห์บุรี29เมษาวัดโพลังกาครับอินบุรี สิงห์บุรีครับ30เมษาวัดบางบัวทอง กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับปิดท้ายของเดือน
เตรียมมาแล้วหญิง
เมษา
เตรียมขึ้นหลังม้าแล้วหญิง ช่วยดีๆเฮ้ย
ผิดเป้าหมายซะแล้วตอนนี้
เอาหญิงขึ้นมาหญิง
จะไปยอมหนีทำไมเนี่ยคะ
หมามาไปยศ
พี่ตกใจจ้ะ
แตกหมดแล้วมั้งเนี่ย
1พฤษภาวัดดอนประดู่ท่าเรืออยุธยาครับ
ยังพลาดอีกเนาะ
2พฤษภาครับบ้านตลิ่งสูงครับ อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์3พฤษภาวัดโคกดอกไม้ สรรบุรีชัยนาท
ของหญิงจะโชว์สับคนเอวทำไมเอาหญิง
4เสนาอยุธยา
จับแน่ๆน้องหญิงลอยหน้าเยอะๆได้หน้าสวย
นี่ครับ5พฤษภาวัดอัมพวัน ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
เขาไม่สะเทือนหรอกแค่เนี้ย
6 พฤษภา
อันนี้ทั้งตัวเลยนะ
วัดใหม่เกยชัยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหญิงยังสวยอยู่
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
องค์หญิงหลบสิพี่ค่ะ เออ
8 พฤษภาวัดพินิจธรรมสารอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง
นะทักษะการหลบอยู่บ้านหลบต้นตีนผัวบ่อย
งานการแสดงของเรามีกันตลอดมีกันทุกคืนครับพี่น้อง
องค์หญิงจำได้นะเราจะไปกันแล้ว
คนขี่ทั้งสองคนว่าม้ามันหนักมันก็สะบัดจนเคลิ้มตกจากหลังมา เอาแล้ว เอา เฮ้